Patong คอมแบทประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคมนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการ เป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยนะครับ Petchsairung กับเหล็กเพชรครับ น้ำหนักเมื่อเช้านี้ 125 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 167 ต่อ 165 อายุ 18 ต่ออายุ 20 นะครับ Petchsairung นั้น 80 ครั้งครับชนะ 60 แพ้ 17 เสมอ 3 ครับในขณะที่เหล็กเพชรนั้น 41 ครั้งครับชนะ 27 แพ้ 14 ครับยังไม่เสมอใครนะครับ กระบี่กับพัทลุงครับ Petchsairung นั้นมาจากกระบี่นะครับในขณะที่เหล็กเพชรนั้นมาจากพัทลุง รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับ ท่านกำลังติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube Petchnumnoi Official นะครับ ถ่ายทอดสดจากสนามมวยป่าตอง สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ เรามีมวย 5 วันในรอบสัปดาห์นะครับในรอบสัปดาห์นั้น มี 7 วันเรามีมวย 5 วันนะครับมีให้แฟนมวยได้ชมกันเริ่มจากวันจันทร์ครับ ศึก PK1 Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์นะครับ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน พฤหัสบดีก็ Patong Fight Night นะครับโดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยบางอาจใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับมีผู้ช่วยอย่างศักดาลูกบ้านใหญ่ ช่อง 5 ถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็วันเสาร์ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานปิดท้ายในวันอาทิตย์นะครับกับป่าตองคอมแบท โดยฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยบางอาจใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรี มีแสงสดาลูกบ้านใหญ่นะครับเป็นมือโปรผู้ช่วยทั้ง 5 รายการครับเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองกระทู้และก็ในนา รีสอร์ทแอนด์สปานะครับบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตนึกถึงที่พักนึกถึงในนารีสอร์ทแอนด์สปาครับ โอ้ลีลาการไหว้ครูของเจ้าเหล็กเพชร สดบินลา gym นะครับ นักชกจากพัทลุงต้องบอกว่าสวยงามครับ นี่คือหนึ่งในอัตลักษณ์ของมวยไทยแหละครับ ดูครับลีลาการไหว้ครูของ เหล็กเพชร ดูมวยไทย original 5 ยกนี่ ดูการไหว้ครูก็ต้องบอกว่ามีความสุขแล้วครับ ในอดีตนี้การไหว้ครูนี้ต้องบอกว่าบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของค่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ขึ้นมาไหว้ครูนี่รู้เลยนะครับอ๋อค่ายเมืองสุรินทร์ต้องไหว้อย่างนี้
อืม
ค่าย เกียรติบ้านช่องของใหม่เมืองคอนต้องไหว้อย่างนี้ นะครับ
คือเป็นเอกลักษณ์ของค่าย
ใช่ครับ
อ่า แต่เดี๋ยวนี้หลากหลายนะ
หลากหลายครับ
หลากหลาย
นี่ก็เป็นสายลุงนะครับเมื่อกี้ที่ไหว้นะครับ ไหว้ได้สวยนะครับเป็นสายลุง นักชกจากกระบี่ครับลูกศิษย์ของเจ้าตาดุ เดชดำรงสอนโดยสิริโชค
นี่มุมน้ำเงินนี่มาถอดเองบางแดง เจ้าบ่าวป้ายแดง
หนึ่งในทีมงานของ ค่ายมวยสอเดชดำรงครับ ต้องบอกว่าเป็นอดีตนักมวยเก่าทั้งคู่เลยครับครูมวยเนี่ย
ใช่ครับ ส่วนมากนะครับครูมวยนี่ก็ต้อง ผ่านการชกมวยมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ แล้วค่ายสอเดชดำรงของเจ้าตาดุเดชดำรงสอนมวยสิริโชคนี่ผมสังเกตหลายครั้งแล้วว่า นักมวยที่ปล่อยออกมานี่ล้วนแต่ไหว้ครูสวยทุกคนนะ ครั้งนี้ล่าสุดนี่ มวยหญิง ก็ได้โบนัสไปจากโปรเตอร์
ขวัญข้าว
ขวัญข้าว
สอเดชดำรงครับลูกของครูกฎ
ได้โบนัสไปจากโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่
ใช่
ไปใส่ลงนี่ก็ไหว้ครูสวยนะครับเมื่อกี้ ขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ จังหวะเตะขวาถีบขวาของเหล็กเพชร คู่นี้นี่ต้องบอกว่าถูกคู่เลยครับ
กระบี่เจอกับพัทลุงครับ มาซ้อมอยู่ที่ เพชรหนุ่มน้อยครับสำหรับทางด้านเหล็กเพชร แกร่งไม่แกร่งไม่รู้ครับชื่อของแกทั้งเหล็กทั้งเพชรเลยครับ
ส่วนฝ่ายแดงนี่เพชรสายลุงครับ
แต่ยี่ห้อสอเด็ดดำรงน้ำมาพี่อ้น
โอ้โห
การันตีครับเรื่องความแข็งแรงครับ
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าไม่ต้องสืบเลยครับ ฝ่ายแดงนั้นมาจากสอเดชดำรงฝ่ายน้ำเงินมาจากสดบิลลา gym นี่ก็คือเพชรหนุ่มน้อยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องสืบเลยครับ เรื่องการเตรียมตัวฟิตซ้อมเมื่อเช้านี้ ต้องบอกซ้อมดีทั้งคู่เลยครับ ต่างฝ่ายต่างเตรียมต้องบอกว่า มีอุบไตด้วยนะบอกว่าไปดูบนเวที
ก็คือทำการบ้านมาเรียบร้อยแหละครับ
แต่เหล็กเพชรนี่ต่อยที่นี่นี่ รู้สึกว่าจะสะดุดแพ้กับเจ้าเพชรมหาชนตัวเดียวนะ
เพชรมหาชนจอมเก๋าจากพังงา
สอเจริญวุฒิครับ แล้วเจ้าเพชรมหาชนนี่แปลกนะต่อยกับมวยค่ายเพชรหนุ่มน้อยของโปรเตอร์หนุ่มน้อยนี่ แกเอาชนะได้หมดเลย
ล้างคอกเลย
มีเหล็กเพชรมี หนุ่มธนงเนี่ย หลายหลายคนนะ มีใครอีกจำไม่ได้แล้วแต่ ในเครืออะไรนี่แกกวาดเรียบเลยครับ
บนเวทียังใจเย็นเลยครับ
ยกแรกแล้วครับยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ว่าคู่ต่อสู้นั้นมีอะไรดี นี่คือเสน่ห์ของมวยไทย5ยกเหมือนกันนะครับ ดูขยับ
แต่ถ้าเจอนักชกต่างชาติก็ต้องระวังตัวตลอดเวลานะเพราะเขาจะเดินตั้งแต่ยกแรกครับ
นักชก เขาจะเดินตั้งแต่ยกแรก
คือเขามั่นใจในการฟิตซ้อม
แต่อย่างว่าล่ะครับ นี่ครับหมดยกที่1นะครับ
มวยไทยนานาชาติ Patong Fight Night ซอฟต์พาวเวอร์ท่องเที่ยวภูเก็ตพฤหัสบดี 17 กรกฎาคมนี้เวลา 3 ทุ่มตรง คู่ระทึกใจคอนสแตนตินอสจอร์เจเดสขาลุยไซปรัสปะทะขุนศึกเกียรติเจริญชัยจอมแกร่งอาวุธหนัก แสงตะวันด่วนจิงโจ้อันตรายเจ๊กกรีนจากออสเตรเลีย คู่สาวอันดามันเดือดนีน่าลูกครึ่งไทยออสเตรียพบดาวใต้สาวกระบี่สายบูทีมงานเพชรหนุ่มน้อยสร้างสรรค์มวยไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวททบ 5ถ่ายทอดสดจากเวที Patong Boxing Stadium ภูเก็ตพฤหัสบดีนี้ 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไป
ยกที่2ครับ Petchsairung สเดชดำรงนะครับกับ เหล็กเพชรสดบินหลา gym ครับ วุฒิพัฒน์ชุมขุนสับมือให้ชก
เอาละครับมาดูยกที่2ครับ นี่ยังใจเย็นเลยครับพยายามจะสาดแข้งขวาครับ เหล็กเพชร เพชรสายรุ้งมีหลอกอ้าวโยกขยับครับ
เริ่มออกกันหนักๆแล้วครับ ดูว่าขวาของใครจะแม่นกว่าซ้ายหน้าของเหล็กเพชร ขยับโยก รอจังหวะแล้วครับ มาแล้วครับแข้งขวาแต่ยังไม่จะแจ้ง หลอกจะถีบแล้ววางแข้งครับเพชรสายรุ้ง
ช็อตนี้ถือว่าสวยครับมีหลอกก่อนแล้วก็สาดแข้งขวาครับ คือด้วยซ้าย
เหล็กเพชรนี่เป็นมวยขวานะครับแต่ซ้ายหน้าของแกนี่ต้อง ยอมรับเลยนะครับว่าทำได้ดีครับ มวยที่เตะซ้ายหน้าได้ดีนี่ที่ผมชื่นชอบก็มีน้องโอนะครับ น้องโอนี่ซ้ายหน้าแกฉมังเลยครับ
มวยขวาเนี่ยส่วนมากจะเตะซ้ายหน้าได้ดีนะพี่อ้นนะแต่
โอ้นี่มาอีกแล้วครับซ้ายหน้าเจอขวาสวนนะครับ
นี่ครับ คือจัง ชิงจังหวะครับชิงจังหวะวางแข้งกันอยู่ครับ
คนละดอกคนละทีแล้วครับดูว่าจังหวะใครดีกว่า โยกขยับ แล้วครับนี่ครับไม่ออกอาวุธนี่วุฒิพัฒน์ชุมขุนเตือนเลยครับ
กรรมการวุฒิพัฒน์ชุมขุนบอกว่าหนักๆแรงๆเลยน้องครับ เล่นกันแรงๆเล่นกันเจ็บๆไปเลย
นี่เป็นครูนะครับวุฒิพัฒน์นี่สอนอยู่ที่โรงเรียน ที่จังหวัดพังงานะครับโรงเรียนประถมนะครับ ขยับโยกพยายามจะหลอกถีบซ้ายนะครับเพชรสายรุ้ง เหล็กเพชรเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับ เอาละครับ วางแข้งขวา เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับลงล่างก่อนครับ
แต่ว่าเพชรสายรุ้งนี่ยังเฉยยังนิ่งๆครับ
อ้าว นี่ครับจังหวะหลวมนิดเดียวก็เจอถีบซ้ายเลยครับ
นี่แหละครับก็บอกว่าลูกแก้ลูกกันครับ มวยไทยครับมันหลากหลาย
เหล็กเพชรพยายามจะลงล่าง แต่สายรุ้งขยับ ชิงจังหวะกันอยู่แล้วครับดูครับ ขยับถีบ
งานนี้ก็ต้องบอกว่าวัดกันที่การยืนระยะเลยครับ นี่กรรมการบอกเร็วโอ้โหครับสายหน้าครับเพชรสายรุ้งครับ
โอ้วุฒทันกันเลยครับคู่นี้ นอกจากเป็นมวยขวาแล้วมีซ้ายหน้าด้วยกันทั้งคู่ครับ ยังมีลูกทีบซ้ายหน้าของเหล็กเพชรหมดยกที่2ครับ ดูจังหวะครับ นี่ครับขยับปั๊บเจอถีบทันที จังหวะหลวมเจอแข้งซ้ายหน้า ยังคู่ขี้สูสีเลยครับการออกอาวุธของทั้งคู่
เอาละครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่3ครับ
เดินทางมาถึงยกที่3นะครับเครื่องเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มซึมยืนเฉยๆไม่ได้แล้วครับต้องออกอาวุธแล้วครับ ขยับมาขวาเอาแล้วครับขวามาซ้ายคืนพยายามจะตัดล่างโอ้โห เอาขยับแล้วครับอยู่ที่เกมว่าใครจะชิงจังหวะได้ดีกว่ากัน
เอาละครับนี่โยกขยับครับเหล็กเพชรซ้ายครับเอาว่ายังไงครับ Petchsairung ครับ ยังไม่รีบครับน่ามีหลอกมีล่อครับซ้ายมาซ้ายคืนครับ
โอ้อาวุธทันกันเลยครับ พยายามจะขยับสร้างจังหวะ ขวามา ขยับ
นี่ครับโอ้หมัด 1-2 และสับด้วยแข้งครับ
อย่างที่เรียนเลยครับว่า มวยไทยมีลูกแก้ลูกกันครับ อาวุธทันกันนี่อยู่ที่จังหวะแล้วครับแข้งขวามา เพชรวางซ้าย ขยับโยก วางขวาครับแม่ Petchsairung ขยับเข้ามาเจอถีบนี่ครับทำลายจังหวะของเหล็กเพชรแม่ชุดนี้ทำได้ดีครับ เกมคู่ขี้สูสีอย่างนี้นี่หลุดหลวมนิดเดียวนี่เห็นทันตาแล้วครับดูกับซ้ายมาซ้ายคืน
เอาละครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับของมันโดนกันได้ครับ หมัด 1-2 ครับ Petchsairung
โอ้โหชิงจังหวะ บรรเลงเพลงเตะครับขยับวางขวา วางขวาวุบืดครับเจอซ้ายลงโทษ
เอาละครับยืนกันใกล้ๆเลยครับต้องบอกว่ายืนกันใกล้ๆเลยครับไม่หนีด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่ซ้ายมาโอ
โอ้ย
้ย ชงสูงเลยครับ
สายของ Petchsairung ครับ โอ้โหดอกเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่าเข้าตาแล้วครับอ้าวเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัด ขวามันไม่โดนครับ
มาโยกขยับครับค่อยๆเบียดครับค่อยๆเบียดครับเจอดิสเบรกครับถีไปก่อนครับ Petchsairung ซ้าย
คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ เป็นเกมที่วัดใจวัดอาวุธ วัดทุกอย่างเลยครับดูครับ
เอาละครับขยับใกล้ๆครับเหล็กเพชรสดบินหลายิมโยกมาครับขยับมา สายยาวๆครับ Petchsairung ครับ
โอ้โหเป็นมวยขวาที่วางซ้ายหน้าอ้าวจังหวะวางแข้งขวาของ Petchsairung โอ้โหโยกมาแล้วแข้งขวา พยายามจะเก็บพยายามจะบังนะครับ วางซ้าย ซ้ายของเหล็กเพชรก็ไม่ธรรมดาครับ
ผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับโอ้โห แม่ ดีกรีความเดือดมาแล้วครับแข้งมาหมดยกครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
โอ้โหสนุกคู่ขี้สูสีครับ ดูภาพช้าๆนะครับจังหวะกระแทกหมัดแยบซ้ายและเติมด้วยแข้งขวา แข้งขวามาวืดเจอแข้งซ้ายสวนครับ แลกกันคนละดอกคนละทีเลยครับ นี่ครับซ้าย โดนปลายเท้านะครับ ขวามาซ้ายคืน ยกที่ 4 นะครับ กระบี่กับพัทลุงครับ ว่ากันต่อ สายของเพชรสายลุง ขวาของเหล็กเพชรเอาครับเกี่ยวแม่ยังออกอาวุธกันไม่ถนัดแล้วครับเอ้าโหแข้งขวาครับ
โอ้โห แข้งขวาของเพชรสายรุ้งครับ มาเต็มๆครับ นี่วัดกันที่อันซีเลยครับวัดกันที่อันซีเลย
ต่างฝ่ายต่างก็โดนครับขวามาขวาคืนเกี่ยวได้พยายามจะตัดล่าง ลงวงใน คนละดอกคนละทีครับวงใน
โอ้โหครับทีมงานนี่เชียร์กันสนั่นเลยครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ มาใครออกก่อนครับแข้งขวาครับเหล็กเพชร มาชุดนี้สวยครับโอ้โหโดนเอาคืนครับโดนเอาคืน มาหนึ่งคืนไปสามเลยครับโอ้โห
วงในครับ พยายามจะขวางหน้าและปักด้วยศอกครับเพชรสายลุง โอ้อยู่ในช่วง ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะโอ้ยล็อกขาแล้วตัดล่างสวยครับดอกนี้ของเพชรสายลุง
โดนถอนรากถอนโคนเลยครับ <laughs> เอาละครับเหล็กเพชร ต้องเบียดต้องเดินแล้วครับ
ขยับมาวางขวาครับเหล็กเพชรเจอซ้ายสวนโอ้โห เนื้อเน้นๆเลยครับ แข้งขวามา เพชรสายลุงโยกแม่พยายามจะเตะเจอถีบครับแม่เสียเหลี่ยมเลยครับดอกนี้
โดนเหมือนกันครับนะลูกนี้ก็บอกว่าเสียเหลี่ยมลูกนายกอบตครับ โอ้โห ขวายาวๆครับ
ตีด้วยขวาแล้วพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้เลยครับเพชรสายลุง
โอ้ถือว่าเป็นคู่แบบ เดือดเลยครับยกนี้นี่เดือดเลยครับ
ขยับตัดล่าง เพชรเบียดเข้ามาวางซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าโอ้โห้
โอ ดอกนี้ครับ โดนเข้าไปนี่หันไปมองทีมงานเลยครับเหล็กเพชรครับ
โอ้ยิงต่อยยิงฉายแววแล้วครับเพชรสายลุง ขยับวางซ้ายเหล็กเพชรเบียดมาวางขวาเจอซ้ายสวน โอ้แลกกันมันเลยครับยกนี้
เอาละครับซ้าย มา แม่เอาแยกครับแยก
ขึ้นมาว่ากันต่อครับ
พยายามจะเดินด้วยแข้งซ้ายครับ เหล็กเพชร หลอกครับเพชรสายรุ้ง
โอ้หมัด 1-2 ก็เติมด้วยแข้งซ้ายของเพชรสายลุง เหล็กเพชรต้องเบียดแล้วครับวางแข้งขวา
หมดยกครับโอ้
หมดยก 4ครับ ดูครับขยับวางขวาเกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนด้วยขวาครับ กระแทกหมัดเย็บแล้วลงล่างแล้วเติมด้วยแข้งขวาแล้วต่อยขวา ชุดนี้ของ Petchsairung แล้วนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างของ Petchsairung โอ้โหพยายามจะกระแทกหมัดเย็บแล้ว ลงล่างเจอถีบครับ แล้วนี่ครับจังหวะตัดล่างของ Petchsairung เกี่ยวได้แล้วโอ้โหโยนไปทั้งตัวเลยครับเข่าของ Petchsairung แล้วนี่ครับตัดล่าง ยังเหลือเวลาอีก3นาทีครับ3นาทีให้แก้ตัวนะครับ
เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ ผ่านมา4ยกครับชกกันสุดมันเลยครับ มาดูอัน5ครับ เหล็กเพชรปลายยกที่เสียไป4ไปเสียรังวัดแล้วครับ ต้องไล่บทไล่บี้
โอ้โหนี่ครับการแก้เกมของ Petchsairung เหล็กเพชรหลวงเข้ามาในแกลัดล่างทันทีครับ ต้องถ่วงเวลาฆ่าเวลาไว้ได้หน่อยครับ เหล็กเพชรต้องเบียดแล้วก็ต้องลุยขยับเข้ามา Petchsairung พยายามจะถีบแล้วพยายามจะวนครับ ขยับเข้ามา
ออกลูกเก๋าเลยนะครับออกลูกเก๋าครับ
ขยับเจอถีบ ต้องเบียดแล้วครับเหล็กเพชร วางซ้าย ขยับเข้ามา Petchsairung พยายามจะรอจังหวะถีบแล้ววางซ้าย
โอ้โหครับ ความรวดเร็วของ Petchsairung เลยครับ กดดันเลยครับเหล็กเพชรกดดันเลยครับนี่ครับ
ลูกทีเด็ดครับ
ก็ถือว่าเหล็กเพชรนี่ปีนเวทขึ้นมานะพี่อ้นนะใน125น่ะ
ใช่ครับ โอ้โหนี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวานะครับ ยังไม่ละความพยายามครับเหล็กเพชรเบียดเข้ามา โอ้โหพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 มวยพลิกนี่ต้องชื่นชมโปรโมเตอร์ผู้จัดแล้วครับ
แล้วก็ Petchsairung นี่
โอ้โหศอกขวาครับ
Petchsairung นี่พอนำแล้วแกออกสเต็ปรวดเร็วเลยครับ
พยายามจะถีบแล้วครับแล้ววางซ้าย เหล็กเพชรพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับพยายามจะเน้นครับ เบียดเข้ามา
โอ้โหอัปคัตครับ
โอ้โห ตราบใดที่เสียงระฆังยังไม่หมดยกนี่ยังมีสิทธิ์ครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดขวาสวน Petchsairung พยายามจะ แตะนวมแล้วครับแต่เหล็กเพชรไม่ยอมครับ ยังเดินต่อแล้วครับ
นี่ครับความรวดเร็วครับ
ขยับเข้ามาเจอถีบ
โอ้ดูลักษณะนี่ น่าจะไล่ไม่จนแล้วนะพี่อ้นนะ แบบนี้นี่ครับ
นี่ครับการทำงานของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่ผมอยากจะเรียนถึงบรรดาแฟนๆที่ติดตามชมครับอยากให้ความเป็นธรรมกับผู้จัดบ้าง
มองให้เป็นกลางครับ
มองให้เป็นกลางนะครับเพราะ โปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่นี่จัดมวยตัวเองนี่ไม่ได้เปรียบนะจัดแล้วแพ้ได้ชนะได้
แล้วก็นี่เวทน่าจะปีนเวทขึ้นมาหน่อย
นี่ ปีนเวทขึ้นมานะครับ นี่ครับอย่างนี้ต้องชมนะครับ นี่คือมิตรภาพครับ แพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับ ดูภาพช้านะครับพยายามนะครับ จังหวะเดินเข้ามาต่อยนี่เจอถีบแล้วนี่ครับพยายามจะล็อกโอ้โหแล้ว พยายามจะฟันศอก คืองัดมาทุกอย่างนะครับ พยายามเต็มที่นะครับ นี่ครับเสน่ห์ของมวยไทย5ยกนะครับ
Ladies and gentlemen, after five round instruction under referee ปรีชาจันเกตโสพลหมานมิและ and ยาศาสตร์คนเรีย Give the same score, give the winner 49 and 48. The winner by unanimous decision and the winner Red corner. And congratulations again for the winner Petchsairung สอเดชดำรง.